บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะ ส่วนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะคะ เราจัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึง สิบ ชุดด้วยกัน ใน หนึ่ง ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด ห้า ต้น จัดให้ในราคาที่ สามร้อย บาทจัดส่งฟรี ราคานี้สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอน และเก็บเงินปลายทางนะคะ หน้าไม้แต่ละชุดไม่มีจัดสำรองนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋านะคะ ดูแล้วนะคะสำรองชุดไว้ในใจด้วยสักหนึ่งชุดนะคะ เผื่อลูกค้านะคะ ทักมาชุดที่เราต้องการจะสั่งซื้อนะคะ มีลูกค้าท่านอื่นรับไว้แล้วนะคะ จะได้มีชุดสำรองในใจไว้นะคะ และคลิปนี้นะคะเราถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันพุธที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ คลิปนี้แอมจัดส่งให้ภายในวันนี้นะคะ ช่วงบ่ายเนาะสามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะ แอมจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ในวันพุธที่ หนึ่ง พฤศจิกายน นั่นก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ สำหรับช่องทางนะคะในการสั่งซื้อบอนสีนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะ เบอร์นี้สามารถโทรหรือแอดไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะจ๊ะ ชี้แจงรายละเอียดกันครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมไม้สวยๆใน EP ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก นี้กันเลยค่ะ ดูกันเลยค่ะสำหรับหน้าไม้ในชุดที่หนึ่งนะคะ ไม้ป้ายที่แอมจัดให้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่านะคะ สมบัติสยามนะคะ เป็นไม้ป้ายนะจ๊ะ ความสูงอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เซนนะคะ สามารถย้ายขึ้นกระถาง หก นิ้วได้แล้วค่ะ แล้วก็ไม้ด่างนะคะ ต้นนี้นะมณีล้อมเพชรนะคะ มีเชื้อด่างนะ โทนนี้นะคะเลี้ยงนอกตู้ได้สบายมากค่ะ ก่อนจะส่งเราจะปรับสภาพให้ก่อนหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นบอนใบไผ่ค่ะ มีชื่อว่านะคะ ปกตินะคะใบไผ่วันสลิงเขาจะเป็นไม้นะคะ พื้นชมพูปลายเขียวนะคะ ซึ่งต้นนี้จะเป็นไม้แผลงนะ เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ โตไปเขาจะกัดสีชมพูเช่นกันนะ จะเป็นเขียวอมชมพูนะคะ ต้นนี้นะ ลองสะสมกันดูนะคะ เป็นใบไผ่นะคะน่าเก็บเนาะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ลักษณะทรงใบไผ่นะคะ นกเล็กรัตนจักรค่ะนะคะ โทนสีสวยค่ะ ลงประกวดนะคะ สนามไหนชนะสนามนั้นจ้า แล้วก็ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่านะคะ เจ้าฟ้ากุ้งนะคะ ซึ่งแผลงมาจากอ่าสีกาญจนาภิเษกนั่นเองนะคะ ถ้าไม่ป้ายก็จะเป็นเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ ลูกค้านะสวยมากค่ะ โตไปเลี้ยงนอกตู้ได้นะ โทนสีเขาจะออกชมพูนะคะ เม็ดชมพูละเลื่อละเลื่อนะ สวยค่ะ ไปคู่กับไม้ฟอร์มกอต้นนี้มีชื่อว่านะคะ หอกสตโลหะค่ะ โตไปกัดสีนะคะ พื้นเขาจะออกยืนตอนแรกตอนเล็กๆเขาจะยืนพื้นสีเขียวโตไปนะ ประมาณสักหกเดือนหรือแปดเดือนแล้วค่ะ เขาจะกัดแดงเต็มใบแล้วก็ตัดด้วยงาน กระดูกขาวอมเหลืองนะต้นนี้สวยมากค่ะนะคะแอมเลี้ยงนอกตู้มาแล้วค่ะสวยนะคะต้นนี้มีเสน่ห์นะสำหรับหอกสัตโลหะนะคะฝากหน้าไม้สวยๆทั้งห้าต้นในชุดที่หนึ่งไว้ด้วยค่ะต่อกันที่ชุดที่สองนะคะแนะนำต้นนี้ก่อนเลยนะคะเป็นลูกไม้กาบค่ะโตไปจะออกโทนสีดำนะคะต้นนี้นะสวยนะตอนเล็กๆเขาจะออกน้ำตาลอมแดงนะคะต้นนี้นะโตไปนะคะจะกลายเป็นสีดำนะคะต้นนี้สวยนะคะน่าเก็บนะเป็นลูกไม้กาบค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะแอมไม่แน่ใจชื่อนะคะชอบนะลักษณะทรงใบยาวนะคะใบหนาก้านสีแดงคลั่งเลยนะคะแล้วก็มีเม็ดสีแดงเออเม็ดสีขาวเล็กๆนะคะกระจายเต็มใบนะโตไปนะคะกระดูกเขาจะออกนะคะน้ำตาลดำๆนะต้นนี้นะคะแอมไม่แน่ใจชื่อนะคะเลือกที่ชอบเลือกที่อ่าเราอยากจะสะสมแล้วกันเนาะต้นนี้นะคะไม้ป้ายที่แอมจัดให้นะคะรัตนสินค่ะพื้นเขียวป้ายแดงนะคะไม้ป้ายยุคเก่านะคะเป็นอมตะนะจ๊ะน่าสะสมค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้ด่างป้ายนะคะมีชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทองนะคะน้องมีเชื้อป้ายไปนะคะโตไปคือสวยมากค่ะยืนพื้นนะคะเขาจะกัดเม็ดคล้ายๆเบญจรงค์อะเอสีเขาเรียกว่าสีเบญจรงค์อะค่ะยืนพื้นเขาจะกัดคล้ายๆสีเบญจรงค์นะคะแต่ก็มีความนะคะต้นนี้จะมีความด่างป้ายเข้าไปนะคะอ่าป้ายเหลืองป้ายขาวน่าเก็บนะคะต้นนี้นะแล้วก็มาต่อกันที่รายการสุดท้ายค่ะนะคะยักษ์ใหญ่ในชุดนี้นะคะมีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะความสูงจะอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เซนนะคะโทนนี้เขาจะออกน้ำตาลดำนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้สบายๆเลยนะคะฝากหน้าไม้สวยๆในชุดที่สองไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่รายการชุดที่สามนะคะต้นแรกที่หยิบมาแนะนำค่ะเป็นไม้ป้ายนะคะจัดอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนค่ะมีชื่อว่าเจ้าล้านช้างนะคะฟอร์มสูงความสูงเขาอยู่ประมาณนะคะ สิบถึงสิบเอ็ด เซนนะคะป้ายสวยป้ายเขียวๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จัดไม้เหลืองไปให้หนึ่งรายการนะจ๊ะต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองพิมพ์จันทร์นะคะโตไปจากเม็ดสีขาวเขาจะมีนะคะ ความกัดสีนะคะสีชมพูนะสวยค่ะต้นนี้นะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้แผลงค่ะนะคะปกติถ้าเขามีความด่างขาวนะคะด่างชมพูขึ้นมาจะชื่อว่านะคะเทพบุตรนะอันนี้ก็เทพบุตรเช่นกันค่ะแต่จะเป็นเทพบุตรแผลงนะคะลักษณะทรงกลมนะคะกัดสีชมพูสวยๆนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากโทนสีสวยค่ะและไม้ฟอร์มก่อนะคะที่แอมจัดให้ในชุดนี้นะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นค่ะส่วนนะคะที่แทรกไปด้วยค่ะเป็นบอนกราบนะคะซึ่งแผลงมาจากเทพสายรุ้งนะคะโทนนี้จะยืนพื้นสีเขียวนะคะมีความป้ายขาวนะต้นนี้นะเป็นเทพสายรุ้งแผงหน้าเก็บหน้าสะสมเช่นกันนะคะให้ไปแบบฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามณีเมฆขลาค่ะนะคะจะยืนพื้นสีแดงอย่างเดียวไม่ด่างชมพูแล้วก็ไม่ด่างแดงนะคะต้นนี้นะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆทั้งห้าต้นนะจ๊ะในชุดที่สามไว้ด้วยค่ะเป็นไม้สวยสุดคุ้มที่น่าเก็บจ้า มาต่อกันที่ชุดที่สี่นะคะ ชุดนี้ก็น่าเก็บเช่นกันนะคะ สวยทุกต้นเลยจ้า แนะนำต้นนี้ก่อนเลยนะคะ มีชื่อว่าพรทิพย์นะคะ ฟอร์มใบดกทิ้งใบเบี้ยยากค่ะ ต้นนี้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ลักษณะทรงใบยาวใบหนาก้านใหญ่ก้านแข็งแรงนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ต้นนี้นะคะ ไม้ป้ายเนาะ มีชื่อว่าเพชรราชานะคะ ป้ายสวยมาทุกใบเลยค่ะ ต้นนี้เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์มากๆค่ะนะคะนี่เลยต้นที่แอมหยิบออกไปเมื่อกี้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าสีกาญจนาเจนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาจะมีความป้ายสีชมพูนะคะ โตไปสวยมากและที่สำคัญเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ ไม้ฟอร์มก่อที่แอมจัดให้นะคะตอนนี้มีชื่อว่าเศรษฐีขอนแก่นนะคะ จะเด่นเรื่องงานเม็ดนะคะ โทนสีก็สวยที่สำคัญนะคะ กระถางนี้เป็นไม้ฟอร์มก่อนะคะ ได้ไปถึงสองต้นนะคะ ไปลงกระถางแปดนิ้วนะคะ จัดฟอร์มกอสวยๆได้เลยค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ลักษณะทรงใบกลมนะคะ เป็นงานโชว์เม็ดโชว์กระดูกค่ะ มีชื่อว่าเจ้าเมืองเชียงใหม่นะคะ โตไปกับสีสวยเช่นกันนะคะ เด่นเรื่องงานเม็ดนะจ๊ะ ฝากนะคะหน้าไม้สวยๆค่ะ ทั้งห้ารายการในชุดที่สี่ไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่ห้านะคะ โปรนี้นานๆมาครั้งนะคะหนึ่งชุดมีห้าต้นจัดให้ที่ราคาสามร้อยบาทนะคะ รวมส่งหรือจัดส่งฟรีนั่นเองค่ะ สั่งได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม้สวยๆคุ้มๆมาอีกแล้วนะคะ นานๆทีจะจัดโปรแบบนี้ให้นะอ่ะต้นแรกนะคะในหน้าไม้ชุดที่ห้านะคะต้นนี้นะคะมณีล้อมเพชรค่ะ ด่างสวยมากค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะบอนกาบด่างนะ มีชื่อว่านะคะหลักชัยนะคะ โทนสีสวยค่ะ โทนสีพาสเทลนะคะ แล้วก็จัดต้นนี้ให้ด้วยนะคะ เขาจะออกลักษณะเปรอะนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าคุ้มทรัพย์นะคะ เป็นไม้คอมแพคโทนสีสวยนะคะ น้องเป็นไม้ที่ชอบแดดนะ ไม่ใช่แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เลี้ยงแดดได้สแลนเจ็ดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะลูกค้าจ๋าอ่ะต้นนี้นะคะ ไม้เก่าค่ะ มีชื่อว่าพระอิศวรปราบจักรวาลนะคะ มีความป้ายไปด้วยนะคะ ต้นนี้นะ สวยแข็งแรงโทนสีสวยรับประกันค่ะนะคะ แอมก็คนหนึ่งนะคะที่ชอบสะสมไม้ลักษณะทรงใบยาวนะคะ ความสูงอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เซนนะคะสำหรับพระอิศวรปราบจักรวาลนะคะ แล้วก็จัดไม้ฟอร์มกอไปให้ด้วยค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าแม่กรองนะคะ ไม้ฟอร์มกอจ้าหนึ่งกระถางมีสองต้นนะคะ กอสวยๆแบบนี้เลย ความสูงอยู่ประมาณ สิบห้า เซนนะคะ ลูกค้ารับไป สามารถย้ายขึ้นกระถาง แปด นิ้วทำฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้สวยๆประดับหน้าบ้านได้เลยนะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆทั้งห้าต้นในชุดที่ห้าไว้ด้วยค่ะ ไม่รอช้าค่ะ มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่หก โอ้โห ชุดนี้ทำไมสวยจัง เด่นด้วยอ่ะ มีอะไรบ้าง แนะนำต้นไหนก่อนดีสวยทุกต้นเลยนะคะ อ่า แนะนำต้นนี้กันก่อนเลยนะคะ ไม้ป้ายค่ะ ลักษณะทรงใบยาวค่ะ มีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดินะคะ เป็นไม้ป้ายสวยมากค่ะ ป้ายทุกใบเลยนะ แล้วก็จัดต้นนี้ไปให้ด้วยค่ะ ด่างสวยทุกใบนะคะ เก็บทันก็ทันนะคะ ถ้าไม่ทันฝากกดติดตามนะจ๊ะ แอมจัดศิลานักปราชญ์นะคะ ด่างสวยๆ ด่างชมพูแบบนี้ไปให้หนึ่งกระถางค่ะแล้วก็จัดต้นนี้ไปให้ด้วยค่ะ มีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะ ต้นนี้จะออกโทนนะคะ น้ำตาลอมดำนะคะ โทนนี้สวยค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่านิลเพชรนะคะเป็นไม้สายดำนะคะสวยมากค่ะต้นนี้นะคะแล้วก็นะคะต้นนี้นะคะด่างเปลือเนาะที่แอมจัดให้ค่ะเป็นบอนกาบนะคะมีชื่อว่าพรมณีนะคะกัดสีอ่อนๆละมุนนะคะละมุนละมุนนะคะไว้เลี้ยงไว้ชมเพลินๆค่ะต้นนี้นะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะกาบก็ลายสวยค่ะนะคะพรมณีนะคะอ่ะฝากหน้าไม้นะคะสวยๆในชุดที่หกไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่ชุดที่เจ็ดนะคะชุดนี้ก็สวยน่าเก็บนะคะได้ไม้ฟอร์มกอไปอีกหนึ่งกระถางนะคะเริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะมีความด่างน้อยนะคะมีชื่อว่ารักเอ้ยนะคะต้นนี้มีชื่อว่ารักเอ้ยนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะด่างสวยด่างเทพค่ะมีชื่อว่ายอดมงกุฎนะจ๊ะจัดไปให้ด้วยค่ะแล้วก็จัดต้นนี้ไปให้ด้วยนะคะเป็นลูกไม้กาบนะคะโทนสีชมพูอมแดงนะคะต้นนี้สวยค่ะนะคะกาบโทนสีสวยค่ะแล้วก็จัดไม้เหลืองไปให้หนึ่งรายการนะคะต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้จากทางสวนเรานะคะลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้เหลืองค่ะต้นนี้จะคล้ายๆอาทิตย์ยิ้มนะคะแต่อาทิตย์ยิ้มอะค่ะทรงเขาจะเป็นทรงใบกลมนะคะไม่ใช่ใบไทยนะคะกัดสีลักษณะคล้ายเคียงกันนะคะอ่าต้นนี้นะคะมีชื่อว่านะคะพลอยชมพูนะคะโทนสีสวยนะต้นนี้เด่นเรื่องเม็ดเด่นเรื่องงานกระดูกค่ะแล้วก็นะคะมีต้นนี้ไปด้วยค่ะเขาจะเป็นบอนลักษณะทรงใบเขาเรียกว่าหูชิดติดกันนะคะหูเกยติดกันนะคะได้ไปถึงสองต้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะกระถางนี้นะคะในชุด ที่เจ็ดนะลูกค้าจะได้ไม้ฟอร์มก่อค่ะกระถางสี่นิ้วได้ไปถึงสามต้นเลยนะคุ้มมากค่ะชุดนี้ใครเอฟทันก็ทันถ้าไม่ทันฝากกดติดตามนะคะฝากม้าไม้สวยๆในชุดที่เจ็ดไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่ไม้รายการชุดที่แปดนะคะต้นแรกที่หยิบมาแนะนำนะคะแอมจัดเทพสายรุ้งนะคะกาบสวยแบบนี้ให้หนึ่งรายการนะคะความสูงอยู่ประมาณสิบสี่เซนแล้วนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วได้เลยนะคะต้นนี้ค่ะนะคะมีชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นนะคะโทนสีชมพูหวานๆนะคะสวยๆเนาะจัดไปให้หนึ่งรายการนะคะแล้วก็ต้นนี้นะแอมจำชื่อไม่ได้ค่ะต้นนี้แนะนำนะว่าจำชื่อไม่ได้แต่ว่าสวยค่ะสวยมากนะคะตัวไปนะคะเม็ดจะมีเม็ดเขาเรียกว่าเม็ดสีขาวขึ้นมานะคะสวยน่าเก็บนะจ๊ะแล้วก็นะคะแอมจัดเหลืองพิมพ์จันทร์นะคะไปให้หนึ่งรายการนะคะแล้วก็ไม้ฟอร์มกอที่จัดให้นะคะอ่าต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเทพหลงฤดูไปคู่กับเอกราชนะคะจัดให้ฟอร์มกอแบบนี้เลยอันนี้ไม้ด่างว้าวลูกค้าจะได้สุดรักไปอีกหนึ่งต้นค่ะกระถางนี้มีไม้สามชื่อนะเอกราชนะคะเทพหลงฤดูแล้วก็สุดรักนะคะต้นเล็กๆนะคะไปอีกหนึ่งต้นนะคะจัดฟอร์มกอแฟนตาซีไปเลยนะไม่ต้องจับแยกนะคะลูกค้านะฝากหน้าไม้สวยๆในชุดที่แปดไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ไม้รายการชุดที่เก้านะคะ ต้นแรกที่หยิบมาแนะนำนะคะ ต้นนี้เป็นบอนกาบโทนสีเข้มนะคะ มีชื่อว่าปิ่นกินรีนะคะ แล้วก็นะคะจัดเทพหลงฤดูไปให้หนึ่งรายการนะคะกาบสวยนะคะเขาจะเป็นไม้ลักษณะโทนเปรอะนะ เปรอะเข้มๆนะคะ สวยค่ะ แล้วก็ไม้ฟอร์มก่อนนะคะก่อนนี้ลูกค้าจะได้เจ้าพระยานาหมื่นไปคู่กับเทพนะคะ สายรุ้งแผงนะ ต้นนี้แผงสวยมากค่ะ แล้วก็นะคะต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าเพลินนารานะคะ แอมจัดไปให้ด้วยค่ะหนึ่งรายการนะคะ เป็นไม้คอมแพคค่ะ ลักษณะทรงใบยาวนะคะ กัดสีชมพูมีความด่างขาวด้วยค่ะ ต้นนี้นะน่าเก็บค่ะ แล้วก็ไม้ป้ายที่จัดให้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดิป้ายนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆในชุดที่เก้าไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สิบนะคะ เป็นชุดสุดท้ายใน EP ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะคะอ่ะต้นแรกนะคะที่แอมจะแนะนำนะคะ ซึ่งต้นนี้จะเป็นไม้ฟอร์มก่อนนะคะ ได้ไปถึงสองชนิดเลยนะคะ ต้นเล็กๆนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าเมืองเชียงใหม่นะคะ ไปคู่กับนิลเพชรนะคะ สวยลงตัวค่ะนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ารัตนสินค่ะ เป็นไม้ป้ายสวยมากค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่านายทองเหม็นค่ะมานะคะ แอมก็นำมาแบ่งปันแล้วก็จัดให้ในไม้ชุดที่สิบไว้ด้วยนะ ส่วนต้นนี้นะคะไม้ด่างค่ะ มีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะ ด่างลายสวยมากค่ะ ไซส์นี้สามารถย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วได้แล้วนะคะ ด่างลายสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ แล้วก็หนึ่งต้นที่จัดให้นะคะ ต้นสุดท้ายนะ ต้นนี้มีชื่อว่าทรัพย์เศรษฐีนะคะ โตไปสวยมากค่ะนะคะ แนะนำเลยนะ ฝากหน้าไม้สวยๆนะคะ ทั้งห้าต้นในชุดที่สิบไว้ด้วยค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายนะคะใน EP ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะคะ จัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึงสิบชุดด้วยกัน หนึ่งชุดมีห้าต้นจัดให้ในราคาที่สามร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะ วันนี้มีมาให้เลือกสิบชุดเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะไม่จัดสำรองนะคะสำหรับคลิปนี้นะแอมจะมีรอบจัดส่งช่วงบ่ายนะคะ สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพื่อนๆเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมนะคะสำหรับท้ายคลิปนะคะ ขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการแบ่งปันบอนสีสวยๆจากทางสวนเราบ้านนะบอนสีนะคะ อย่าลืมกดติดตามสวนเราไว้ด้วยนะคะ